ได้
ได้ผู้ใดทักทายด้วยนะ
สบายดีน้อง
ที่ตื่นตาตื่นใจจะมองเห็นสกายวอล์กนะ
นี่นะสกายวอล์กนะน้องสิได้อ้ายเพิ่นบ่ให้ข้ามบ่มองนี่นะเห็นว่ามีเหล็กแดงๆกันอยู่หั่น
ทางเดิน ฮะ อาจจะยังบ่แล้วเสร็จนะสบายดีบ่าวเตยพ่น
สั่นเทิงไหม โดยสบายดี
ทักทาย FC นะ
สวัสดีครับบ่เห็นหน้าก็เดิงไปได้ลืมกันแล้วไปหนอจำบ่าวเตพ่นผู้นี้ได้บ่นอ กลับบ่ได้พ้อกันโดนเลยเนาะอ้ายเนาะเฮาก็ดี อ้ายผู้ชายเพิ่นก็นึกว่าออกต่างจังหวัดแล้วลงเข้ากรุงเทพบ่ได้
มื้อนี้เขาอยู่ไส
มื้อนี้อยู่ที่ทองหล่อมาเช่ซอย4ครับอ้าย
ก็อยาก ให้น้องพาอ้ายขึ้นไปเบิ่งเนี่ยมองเห็นสกายวอล์กจะมีสกายวอล์กนะฮะเหมือนสะพานทางเชื่อมต่อระหว่างตึกหนึ่งหาตึกหนึ่งนะท่านผู้ชมนะจะเป็น3ชั้นเลย ในการด้านบนนะฮะจะมีต่อสวนลอยฟ้าอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากแนะนำเนาะพี่น้องเนาะ ไปพาอ้ายไปเนี่ย
มาท่านผู้ชมมา
พร้อมยัง
ตามบ่าวเตยมา แต่เป็นครั้งแรกของบ่าวเตยคือกันใดที่ได้มา อยู่ซอยทองหล่อก็จริงแต่ว่าบ่าวเตยบ่เคยขึ้นมาจักเทื่อนะ
เดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบนเลยเนาะ
ได้ได้ เอาเลยเอากล่องมาเลย สวัสดีครับ ไปพี่น้องไปมื้อนี้เราเตโพดจะพามาเบิ่งจากทองหล่อความเจริญความสวยงามนะ กับวันนี้มาเห็นบ่าวลาวผู้หนึ่งเนาะ ได้
ได้ผู้ใดทักทายด้วยนะ
สบายดีน้อง
ทักทายน้องเจมส์เนี่ย
นี่ อันนี้ FC ผู้บอกคนนี้คืออันน้องชายบ่าวเตยเนาะ เจมบ่าวลาวนะมีหยังอยากฝาก FC ไอ้โบ้บ่มีหยังอยากนำเสนอ ความเจริญความสวยงามที่เฮาเห็นนี่อยากให้ถ่ายทอดให้พี่น้องคนบ้านเฮาได้เห็นนำเฮานะ
โอ้อันนี้ก็จุดทองหล่อคือว่าจุดสวยงามที่สุดของทองหล่อเนาะครับ ย่านนี้คือแบบสวยงามอลังการเนาะเป็นแบบ
เป็นจุดเช็คอินเนาะจุดไฮไลท์เนาะ
เป็น จุดเช็คอินจุดไฮไลท์แล้วก็เป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่ก็คือแบบว่า ย่านทองหล่อนี่แบบ สุดยอดนะเนาะ วัยรุ่นของเมืองกรุงเทพก็แบบว่ามาหลิ้นมาเที่ยวอยู่นี่คือแบบเป็นสิ่งสุดยอด
อันนี้ก็บ่แน่ใจนะท่านผู้ชมว่าตึกนี่เพิ่นสร้างเฮิงบ่ได้อ้าย ฮอดปีไป
ที่จริงแล้วอ้ายว่านะฮะเรื่องราวข้อมูลนะเขาอาจจะบ่ฮู้เด้
บ่ฮู้เนาะ
แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นคือมันอลังการ
แม่นๆๆ
นะ จะสร้างปีใดหรือว่าจะสร้าง เดือนไหนประวัติศาสตร์จังใดแต่ที่เราเห็นคือมันอลังการเนาะ
แม่นๆอ้ายแม่นถือว่าสวยงามแฮงน้องจะพาอ้ายไปเบิ่งด้านเทิงเลยอ้ายโอ้ขึ้นไปแบบอลังการสุดยอดเลยอ้ายไปไปบ่าวเจมไปพาไอ้โบ้ขึ้นไปเบิ่งแน่ไป
ไปพาขึ้นไปเบิ่งเนี่ย ก่อนจะขึ้นไปเนี่ยก็เบิ่งวิวด้านนอกได้ท่านผู้ชมนะจะมองเห็นเนี่ย อาจจะแปลกใจนะครับตึกสูงใหญ่อาจคือจังเป็นคือป่าบางทางก็ว่าเป็นคือป่าแหละครับเป็นคือ มีต้นไม้หลายแท้ว่าซั่นนะฮะเอาตอนนี้คือว่าจะขึ้นไปเบิ่งไฮไลท์อีกจานบนกันแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ
ถ่ายเอาเนี่ย
โอ้มุมนี้
แม่
โอ้ผสมผสานนะฮะ
ลงตัว
ธรรมชาติอย่างลงตัวเลยทุกท่าน โอ้โห อันนี้คือน้ำตกนะฮะน้ำตกของฝีมือมนุษย์นะฮะ เป็นผู้สร้างขึ้นมา เป็นจุดนั่งชมวิวหรือว่าจุดพักผ่อนเฮ็ดกิจกรรม
นั่งเลยได้ยินเสียงน้ำตกมาแบบสุดยอดเลยเด้ ไป ถ้าไอ้โบ้คุณจะเริ่มไพ่ที่คุณเติมความสวยงาม ไม่ได้โบ้
ฮะ
มา นี่นะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่าครั้งแรกของเฮาสองคนเนาะเจี๊ยบบ่าวลาวเนาะได้เกิดมาจุดนี้นะโอ้โหเจี๊ยบบ่าวลาว
สวยงาม
อยู่ตึกมุมนี่นะ
สุดยอดเลยไอ้
ว้าว อลังการแห้งว่ะตัว
การยิงใหญ่เลย
อยากได้ไปบ้านเฮาเนาะไปสิเนาะบ้านเฮามีไปสิคือสิดีนะตัวเนาะอ่านว่าเนาะ
สวยงามเนาะย่านทองหล่อที่แบบว่า เราเคยเห็นความเจริญขนาดนี้เนาะ
มองโดยรอบนะ มองไปโดยรอบดิ ดูมองไปโดยรอบโอ้ยท่านผู้ชม
มีแต่ตึกสูงๆใหญ่ๆเนาะ
ไอ้มากแห้งนะขึ้นมาเทิงแล้วมีต้นไม้
สุดยอดเลยฮะ ขนาดนี้
ต้นไม้ใบหญ้าเขียวแบบผสมผสานกันนะ
น้ำตกบ่
นี่ก็เฮ็ดแบบเป็นน้ำตกเนาะ
อ๋อตัวนี้เป็นน้ำตกเหรอ
อาจจะเป็นน้ำหมุนเวียนนะไหลลงไปด้านล่าง
อ๋อเราเปลี่ยนมาเทิงเนาะ เราก็เพิ่งหูได้นี่ ประเทศจังซี่เนาะเห็นน้ำตกหน่อยเนาะ โอ้ จังซี่นี่เองเนาะระบบกลไกของน้ำตกครับ
โอ้ย
โอ้ยไอ้นี่มุมนี้ไอ้นี่ ไอ้ไทยได้นี่ ดู
มุมไหนมุมไหน
นี่โอ้ยนะ ดูมองไปไกลๆนะ
บอลทะลุออกไปเจวิวตึกสูงๆได้ทุกท่านเลยนะ
ดูนะโอ้ย
มุมนี้ และสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจจะมองเห็นสกายวอล์กนะ
นี่นะสกายวอล์กนะน้องเสียดายไอ้เพิ่นบ่ให้ข้ามบ่มองนี่นะเห็นว่ามีเหล็กแดงๆกันอยู่ฮะ
ทางเดิน ฮะ
สั่นเทิงไหม
อาจจะยังบ่แล้วเสร็จนะอาจจะเพื่อความปลอดภัย
อ๋อยังอยากสมบูรณ์ไม่เรียบร้อยเนาะ โอ้ ฝั่งเพชรบุรี ข้ามไปตรงนู้นเป็นฝั่งเพชรบุรี
เป็นยังเฮาขึ้นมายามแดดวะ
ตอนนี้ ว่าเป็นหยังเผื่อ FC ว่าอยากให้เห็นแสงแบบจ้าๆกลางเว้นนะแสงจะงามนายเพื่อก็อยากให้เห็นนำนะ ความแดดความร้อนบ่แม่นปัญหาของพวกเฮาดอกเฮาสู้ได้เพื่อพี่เพื่อน้องนะให้เห็นความสุขภาพบรรยากาศที่สวยงามคือเฮาอะนาย
โอ้ อันนี้ก็จะมองเห็นตึกเด้ทุกท่านเลยนะฮะตึกที่มีรูปทรงแปลกตา มองเห็นวิวนะฮะ บอกเลยว่านะฮะประเทศไทยเพิ่นมีตึกนะฮะแต่เพิ่นจะสร้างตึก ด้านบนดาดฟ้าที่เป็นสวนในสวน
แม่นๆนาย
แต่ว่าตรงนี้จะย่างไปยังบ่ทันแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นยังสร้างยังบ่ทันแล้วเสร็จนะเสียดายเด้ถ้าสร้างแล้วเสร็จจะเป็นวิวที่บอกได้เลยว่าโอ้โหงามขนาดเลย
แม่นเสียดายอะเนาะ
จะเป็นสกายวอล์กย่างเชื่อมต่อไปยังอีก ตึกฝั่งหนึ่ง
นี่ไอ้โบ ดูมองนี่โครงสร้างไหม แต่ว่าโครงสร้างนะดูแล้วแบบเป็นศิลปะแบบยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกนะที่ดู
โอ้โห
แต่ว่าแบบยังไงเขาเรียกว่าโชว์อ่ะเป็นเสาโชว์อ่ะ ดูมองแล้วแบบเพลินตาแบบสวยงามเลย เรียกยังไงเป็นศิลปะในการสร้างอ่ะ
สวยงาม
สวยงามแม่นแม่นแม่น
เป็นรูปแบบอาจจะเป็นรูปแบบศิลป
ดูถ้าเรามาข้างในนะจะมีความร่มรื่นนะร่มเย็นนะดูดิ เห็นปะ เหมือนแบบ
เหมือนมีลมผ่านตลอดเนี่ย
ใช่มันเย็นมันสบายมันโล่งมันแบบว่าแบบสดชื่นขึ้นมาด้านบนนะเหมือนเราอยู่ธรรมชาติแล้วแบบอยู่กับความเจริญน่ะแต่ว่ามันแบบเหมาะเจาะแบบว่า พูดยังไงอ่ะ แบบว่าพอดีพองามอ่ะ คือแบบเห็นแล้วแบบ อยากให้มีแบบสี่อยู่บ้านเฮานะแบบว่าอยากให้ไปอยู่บ้านเฮาเนี่ยนะแบบว่าสร้างจังซี่เมืองจังซี่ขึ้นในบ้านเฮานะอยากเห็นจังซี่นะ
คือเอาเนี่ยบ่าวเต้ยแนะนำหน่อยว่าจุดนี้อยู่ที่ไหนห่างไกลจาก BTS จักกิโลเมตร
อ่า
เริ่มต้นจาก BTS ทองหล่อเข้ามาในซอยทองหล่อ53
ตรงนี้นะครับจะเป็นเขาเรียกว่าซอย13เหรอ สี่ซอย 4
ซอย 53
ซอย53เนาะจะเป็นสุขุมวิทซอย55นายนะจะเป็นซอยทองหล่อเข้ามาแล้วก็ติดกับซอย4เด้ฝั่งนี้
แม่นบ่
ซอยหยังน้องก็จำบ่ได้แต่จาก BTS เข้ามานะถ้าแบบพี่ๆคนใดอยากเข้ามาเที่ยวมาชมเนาะก็บ่ไกลนะครับบ่ถึงกิโลนะอ้ายนะ เดินมานิดเดียวก็ถึงแล้วครับถ้าอยากสะดวกสบายนะท่านผู้ชมนะบ่าวเต้พลอยากแนะนำให้นั่งรถเมล์แดงเข้ามาครับ จะมีรถเมล์แดงคอยให้บริการค่านั่งต่อเที่ยวไม่แพงครับ8 บาทเองครับ
โอ้
แม่นแบบว่าเข้ามาเทิงแล้วเห็นความอลังการความสวยงาม ไอ้เบิ่งมองไปไกลๆจุดนู้นก็จะเป็นย่านพร้อมพงษ์นั่นนะที่เรามองเห็นไกลๆนะเป็นวิวที่แบบหลักล้านหลักแสนหลักหมื่นหลักล้านขึ้นไปเลยอะ เป็นวิวที่แบบสุดยอดอะ คือมองไปไกลๆแล้วมันเหมือนแบบในมิติในหนังในละครที่เราเห็นเหมือนภาพจากจินตนาการนะแบบว่าความเจริญนะดูจอโปรเจคเตอร์ไหม แต่ว่าเรามายืนอยู่นี่แล้วมันจะเหมาะเจาะแบบ perfect นะ พูดแบบโดยรวม
โห
สุดยอดอะ
เวลาเฮามาแล้วรู้สึกแนวใดกับสิ่งที่เราเห็น
มันก็ตื่นตาตื่นใจได้เพราะว่าเราก็เป็นคนบ้านนอกคนหนึ่งเนาะที่แบบเรามาเห็นความเจริญจังซี่นะน้องก็ รู้สึกดีได้ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆนี่ให้คนบ้านเราหรือว่าคนที่บ่เคยเห็นนะได้มาเห็นนำเรานะก็เป็นความดีเดะก็อยากให้เพิ่นมาเบิ่งเนาะว่าประเทศไทยนี่ สุดยอดจริงๆประเทศไทยคือ the best อยากสิบอกจั่งซี้หลาย
มื้อนี้จะไปไสต่อ
มื้อนี้บ่าวเต้ยก็ ก็ยังบ่รู้ว่าจักสิไปทางใดเด้ก็ไปเรื่อยๆสิล่ะอ้ายก็ยังบ่มีแผนว่าสิไปไส
เห็น ได้ก็ถ่ายทอดเรื่องราวเนาะ
แม่นเห็นหยังที่จุดสวยงามมีอยู่จุดหนึ่งอ้ายน้องคิดออกแล้วอยู่ที่ย่านพร้อมพงษ์นะจะขึ้นไปข้างบนแล้วจะมองเห็นวิวข้างล่างนะสวยมากนะ
โห
ก็เป็นครั้งแรกที่บ่าวเต้ยก็จะไปเหมือนกันเพราะว่ามีอัน พี่ๆคนอื่นเนาะที่เขาไปถ่ายลง YouTube นะช่องอื่นนะเขาบอกว่าเอาที่นี่ขึ้นได้นะบ่าวเต้ย ให้บ่าวเต้ยขึ้นมาพามาอะไรนะให้ FC บ่าวเต้ยได้ดูหน่อยมาถ่ายให้ FC บ่าวเต้ยให้ดูหน่อยว่าซั่น เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวเต้ยก็สิไปนะ
ไป
เป็นความสะดวกสบายนะครับสถานเมืองไทยนะ ดูมองไปข้างล่างนะพี่โบนะ มีน้ำตกมีน้ำพุเนาะแล้วมีต้นไม้นะ มันเป็นความร่มรื่นอ่ะดูเข้าไปแล้วสวยสะอาดตาแต่ว่าเรา มาอยู่แล้วสบายใจอ่ะอย่างเช่นจุดนี้เนี่ย ถ้ามานั่งนะสมมตินะ ถ้าเอาเสื่อมาวางนอนแล้วเอาหมอนมานี่ผมหลับเลยนะ ก็คือมันร่มรื่นมันเย็นอ่ะมันโปร่งอ่ะอากาศมันบริสุทธิ์นะ รู้สึกสบายแบบพูดไม่ถูกอ่ะมันสบายตัวสบายใจไงไม่รู้อ่ะ ดูแล้วมันแบบชิลๆนะ
โอ้โห
โอ้โหลม โอ้โหลมเย็นมากพี่โบโอ้สุดยอดเลยพี่โบ
ลมพัดมาอย่างเย็นเลยเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางท่านผู้ชมครับในการแนะนำสถานที่ของเมืองไทยนะครับนี่คือมาเช่ทองหล่ออยู่ที่ซอยทองหล่อเนาะพี่น้องเนาะถ้านั่งรถไฟฟ้า BTS เนี่ยสายสีเขียวกับ
อ๋อแน่
มาตรง สถานี BTS แล้วก็ย่างมาบ่ไกลเนาะ วันนี้ก็ได้มากับน้องเจมส์
ไปได้ป่ะเจม
น้องเจมส์
ไปได้ความรู้สึกที่ได้มาเห็นความสวยงามเนี่ยเอาเว้าสู่พี่ๆ FC ให้ฟังเนี่ย
โอ้ก็แบบว่าสวยงามอลังการเลยเนาะแบบว่าย่านทองหล่อนี่ก็คือแบบหรูหราแบบ ได้มาเห็นก็แบบโอ้ตื่นตาตื่นใจแล้วก็แบบ อยู่จุดๆนี้เนาะมันเจริญเนาะแบบ คือเราแบบมาเห็นคนอยู่แต่บ้านนอกเนาะเห็นคนสวยงาม
ก็เป็นเรื่องราวดีๆใดกันเฮาตู้บอกไปเลยนะว่าตู้อยู่ไสอยู่จุดใดนะเผื่อคนบ้านเฮานี่อยากมาเห็นอยากมาสัมผัสที่ว่าคนมาใส่แรงงานเฮาเชิญชวนแหน่เชิญชวนแหน่
ยิ่งใหญ่ขนาด อ๋อขอเชิญชวนเนาะทุกคนที่แบบว่ามาใช้แรงงาน
คนลาวบ้านเฮานะ
คนลาวบ้านเราเนาะคันอยากมาเที่ยวอยู่นี่ก็คือย่านทองหล่อเนาะก็คือหน้าปากซอยก็จะเป็นสุขุมวิท55เนาะ
ย่างมาก็ได้หรือว่าขี่รถเมล์ก็ได้เนาะนั่งวินก็ได้
เออ เออนั่งวินก็ได้
40บาทนะ
สะดวกสบายเนาะอยู่นี่มาด้วยรถ BTS ก็ได้รถเมล์ก็ได้เนาะเข้ามานี่ก็มีรถสีแดงที่จอดอยู่หน้าเซเว่นเนาะเข้าไปสุดซอยทองหล่อเลยเนาะ
ก็เป็นเรื่องเล่าดีๆ เรื่องเล่าดีๆที่น้องเจมส์นะน้องเจมส์มาทักทายทุกท่านนะฮะบางท่านอาจจะสงสัยว่าตอนนี้บ่าวโบอยู่ไสอยู่กับผู้ใดเนาะก็ที่จริงแล้วก็อยากรู้ได้ว่าไอ้บ่าวเจมส์เป็นผู้ใดนะเฮ็ดอีหยังอยู่นะเป้าหมายคืออยากเฮ็ดอีหยังที่มาแนะนำตัวมื้อนี้
ก็คือน้องเจมส์นะเพิ่นก็มาหาบ่าวเต้ยตลอดเนาะก็คือเป็นน้องฮักผู้หนึงนั่นล่ะเพิ่นก็เฮ็ดช่อง YouTube คือกันไอ้โบ ก็อยากฝากพี่ๆ FC ของไอโบเขาไปติดตามน้องชายผู้นี้แหน่เด้อชื่อช่องเพิ่นเจมส์บ่าวลาวนะเข้าไปกดติดตามไปกดไลค์กดแชร์เพิ่นแหน่เพิ่นก็สิมีคอนเทนต์ใดๆเรื่องราวดีๆจังใดก็อยากให้ลองก็ไปเบิ่งช่องเพิ่นเนาะก็อยากให้บ่าวเจมส์ฝากแนะนำตัวเองว่าเป็นคนบ้านใดเมืองใดมาเฮ็ดหยังอยู่ประเทศไทยนะ
ครับสบายดีครับเจมส์ก็อยู่ ประเทศลาวก็อยู่จำปาสักเนาะ อยู่จำปาสักก็เข้ามาเฮ็ดงานอยู่ในเมืองกรุงเทพเนาะก็ได้มา ติด มาชมอยู่กับไอ้โบ้ เอาได้มาน้องเด้อ
บอกคือครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้บ่าวโบ้ก็อยู่ที่ สถานที่แห่งหนึ่งนะฮะอยู่ที่ซอยทองหล่อก็แนะนำให้ทุกท่านได้มาเที่ยวมารับชมเนาะอยู่กับบ่าวเตยพุ่นน้ำแน่นะฮะท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะมาก็มาได้เนาะพี่น้องเนาะแนะนำให้มาช่วงยามแลงๆนะครับเพราะว่าอากาศจะบ่ร้อนนะฮะแต่ว่าสำหรับมื้อนี้คลิปนี้บ่าวโบ้จะมีสถานที่อีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะไปเนาะพี่น้องเนาะอยู่กรุงเทพนี่แหละครับแถวย่านพร้อมพงษ์
ก็เลยว่า
ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะรับชมหรือว่าให้กำลังใจบ่าวโบ้ก็ถือว่าไปรับชมได้ทางคลิปต่อไปกันแล้วกันเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่าวโบ้เองจะลาไปแล้วนะฮะฝากท่านผู้ชมนะครับเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้สบายดีสวัสดีครับบ่าวเตยพลสบายดี
สวัสดีคร
บ่าวเจมส์สบายดี
ับ
สบายดี